เฮ้ย อุ้ย อ่ะล็อกได้นะครับ
Will it hold?
จริงๆมันไม่น่าล็อกได้นะ นะครับ มากลับมาอยู่กับ Resident Evil Revelation ทู กับผมนายคาโตจิสวิสวัสดีท่าน
What about Gabe?
เดี๋ยว เนลแล้วแก๊ปล่ะ
But
เออผมรู้แต่ ว่าเราเสี่ยงมากกว่านี้ไม่ได้อีก
can't risk staying here.
แล้ว
Don't worry. He's ex-military.
ฟังนะไม่ต้องห่วงหรอก
The man eats danger for breakfast and craps it out by dinner.
เขาน่ะ เป็นมืออาชีพ โคตรมืออาชีพ เลย นะฮะ <laughs> สภาพนี้ปางตายมาก จะสังเกตว่าชุดเปลี่ยนไปนะฮะก็บอกเลยว่าเล่นใหม่นะฮะก็ service หมดลงแล้วนะฮะไม่ได้จะ service ตลอดเวลานะฮะ ไป อาจจะ <laughs> มันจะแปลอะไรสักอย่างประมาณว่าช่วยกันดึงหน่อยเอาละดึง ลิฟต์นะฮะ elevator นี่เองทุยไป แล้วก็ให้ป้าแคร์ดึงอ่าแล้วก็ให้มอยล่าช่วยแล้วค่อยแก๊ปค่อยตามมาครับ อืม จริงๆถ้าเกิดผมมา save แถวนี้เนี่ย ผมจะไม่ต้องมาเกิดอาการแล้วไงนะ สู้ใหม่ <laughs> คือตอนที่เจอไอ้นั่นน่ะพาโน่กลายร่าง นะฮะตรงเนี้ยเนี่ยขึ้นมุมล่างซ้ายนะคือ save พอพาโน่กลายร่างเนี่ย แม่งไม่ save ไงเพิ่ง save ตรงนั้นพอผมหนีมาตรงนี้แม่งยังไม่ save ไงเลยต้องเล่นใหม่
You know, I'm I'm glad you're okay.
ผมฉันรู้นะว่า เออคุณรู้ผมดีใจที่ไอ้ฉันดีใจที่เจอ
Gabe said you guys got split up.
คุณแต่ตั้งแต่แยกทางเออ
But I run fast. Gym membership.
ฉันวิ่งเร็วมาก
So, um,
เป็นจินตสิกอ่าฮะ
what was that monster back there?
ไอ้พวกปีศาจพวกนั้นคืออะไรอ่ะ
It was Pedro. The Overseer gave us all some kind of viral injection.
มัน เหมือนเพดอเหรอ Overseer พาเราที่นี่
The virus triggered in Pedro when he got too scared.
มันเป็นไวรัส
I think I've heard of that.
มันจะทำให้เรากลายร่างเมื่อเรากลัว
A virus that responds to fear.
ผมคิดว่า
Jesus.
ไวรัส
We're supposed to be protecting people from viruses, not catching them.
<laughs> เกมเครื่องน่าจะไม่ ไหวเนี่ย พระเจ้า ผมคิดว่าเราปกป้องผู้คน
Irony sure is a dick.
ประชดชะมัด
Moira, I don't think you actually met Neil.
ไวรัส
He's our boss.
เนี่ย
Neil Fisher.
คนนี้คือหัวหน้าของเรา เนี่ยฟิชเชอร์
You're Barry Burton's girl, right?
เธอคงโลกไปได้แต่ บอตันใช่ไหม
Your dad's in the B S A A?
พ่อของเธออยู่ใน บี ซี เอ สินะ
Do me a favor and don't put Barry and me in the same sentence.
ทำอะไรสักอย่างสิ อย่าขอร้องอย่างละอย่าพูดถึงเรื่องนี้ให้แบดดี้ฟังนะฮะ เดี๋ยวทำไมมันแหลกจังวะ วันนี้ปรับโลทุกอย่างไงนะ โอเค เนี่ย frame rate นี่จะร่วงเป็นเวลา เฮ้ย เมาส์เหมือนมีปัญหา เอานะฮะ เออเมาส์มีปัญหาจริงๆด้วย แย่งแม่งเข้าเลย
Pedro said the signal came from high up.
เพโดบอกว่าสัญญาณน่าจะมาจากที่
That's gotta be it.
สูงบางทีอาจจะไปที่นั่น
A tower.
ในหอคอยนั่นเหรอ
The Overseer might be inside.
Overseer บางทีอาจจะอยู่ในนั้นก็ได้
I say we go find out.
Uh,
เราจะเข้าไปดูกัน
bad idea.
ฮะ
We should wait for dawn.
ไอเดียแย่มาก เราควรรอ จนกว่าจะถึงตอน
By dawn, we might all end up like Pedro.
เช้า แต่ก่อน จะถึงตอนเช้า
The clock's ticking, Neil.
เราอาจจะเป็นเพโดก็ได้ นะฮะ ก็เถียงกัน เมาส์เป็นที่เอง <laughs> นะฮะ เมาส์เป็นอย่างนี้คือต้อง ต้องลบ เอ้ย ไม่ใช่ต้องลบเดี๋ยวต้องปิดแล้วเปิดใหม่นะฮะ ก็ขออภัยใน <laughs> channel กากๆนี้ด้วยนะฮะแป๊บนึง ไม่ไหวต้องจัดการนะแป๊บนึงครับ กลับมาแล้วนะฮะ ภาพอาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะฮะ ก็ ต้องขออภัยด้วยนะมันทำให้เกมลื่นขึ้น มั้ง นะครับ ไป อะไรอ่ะ อ๋อ ได้ข่าวว่าแถวนี้มีหมาใช่ไหม นี่ไง
Oh, no, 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 no.
no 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 ไอ้ยี่กระสุนหมด โอ้โดนแดกเลย เออ แม่นมากครับยังไม่โดนสักนัดเลย โอเค เฉลี่ยแล้วประมาณตัวละสองนัด เปลืองกระสุนโดยใช้เหตุ แถมไอ้พวกนี้แม่ง ไวมากครับยิงไม่โดน เอาอีกแล้ว อยู่นิ่งๆอ้า ให้ตายเถอะ โอ้ยหน้าสุดท้ายแล้วเก็บไว้ใช้ด้วย What? นี่ฮะอยู่ไหนเดี๋ยว ยิงมาทางนี้ก็แสดงว่าอยู่ทางนี้ สวย เดี๋ยวนะ แป๊บๆนี่ใช้เฮิร์บแล้ว เหลืออยู่นัดเดียวเนี่ยครับเอาให้คุ้ม ไว้ล่าหนู เปิด งัด เดี๋ยวแม่งก็มาอีกนะฮะ อันนั้นนั่นแน่เฮ้ย โอ้ย ตกใจนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อหมายเลขสาม ก็หาไว้เดี๋ยวหมายเลขสี่อยู่ไหนวะ เผื่อจะรอ เข้าสิครับรออะไร รอพ่อเปิดริบบิ้นก็ไม่น่าใช่โอเคครับ ถามกันว่าคิดถึงกันไหม ก็ ผมคิดถึงทุกคนเลยนะฮะแต่ติดปัญหาอย่างเดียวจะสอบแล้ว
Uh-oh. They're back.
อีกแล้วเหรอ
They must have been the island's residents.
ก็พวกนี้คงเป็นพลเรือนของที่นี่แหละ
Turn a whole island into
นี่อะไรกัน
whatever.
เอเวอร์เซียเปลี่ยนทุก คนในเกาะให้กลายเป็นไอ้เจ้าเนี่ยเหรอ
Assuming she did.
เฮ้ยตะกะป่วยทำเพื่ออะไร อย่างนี้นะฮะปีนขึ้น มา come on come on เหยียบอะไร เหลือขึ้นไปนะฮะมาเร็ว โอ้แก๊ปแม่งโคตรสุภาพบุรุษนะครับ ปีนขึ้นมาครับแม่ มีการจ้องมองเล็กน้อย
Neil!
เนียว อ้าวเนียวเหรอ
Come on!
เดี๋ยวเขา สัญญาว่าเดี๋ยวฉันจะตามไป เจอกันที่ tower เย็ด เข้ามาเลยไอ้พวกเหี้ย จับกูสิ นะฮะ แล้วพี่แกก็จากไป แล้ว แล้วเลือดกูก็กลับมาโหดแบบเดิมนะฮะ แบบฟังตายเช่นเดิม เข้าประตูเถอะครับ ไป มัน เกิดคำถามนะฮะ ว่าเราควรเข้ามาไหม ได้ยินเสียงอะไร เฮ้ย ประเทศไทย นี่คืออะไรฮะ แอลกอฮอล์ ถ้างั้นอย่างนี้เราก็สามารถ ผสมได้แล้วใช่ไหม อ่ะ ถ้าเราผสมกับเจ้านี่ ก็จะกลายเป็น เป็นอะไรวะ เป็นอะไร เดี๋ยวๆ มันจะกลายเป็นอะไรครับ หายไปไหนก็ไม่รู้ กลายเป็นนี่เหรอ บ้าเด นะผมเอาแอลกอฮอล์ผสมกับผ้านี่กลายเป็น chemical เหรอวะ ถ้า chemical มันจะทำแค่ปฏิกิริยาแค่เรียกว่าไงนะ เป็น เอ่อ chemical มันจะเป็นแค่ระเบิดควันเนี่ย ไม่รู้ส่งผลอะไรบ้าง เหมือนเราอยู่ในร้านอาหารเนี่ย มันมีเสียงคนคุย วิทยุเหรอ ไม่อยากจะเล่นป้าแคเท่าไหร่เนี่ยป้าแคกำลังจะม่อง ไม่น่าเข้า โอ้โห แม่งสองตัวพร้อมกันอีก นี่ stealth ไปมีความหมายไหมเนี่ย แควิ่งไปเตะแม่ง โอ้โห เยี่ยม ตาย ป้าฮะ ป้า ป้ามีปืนเนี่ย ป้าใช้มีดสู้คืออะไรวะ นี่ไอแม่งฉลาดสัตว์ อืม อือหือ แรก พร้อมแรกนะฮะ ลุกไหม ลุกไหม ลุกเว้ย เฮ้ย เสียงอะไรอีก ไม่มี โอเค นะฮะ เป็นเสียงวิทยุจริงๆ เดี๋ยวๆ ปีนทำไม เฮ้ย หรือว่ามันมีอะไรอยู่ครับ เออ นี่ไง มา ย้ายมาทางนี้ฮะ ปีน เก็บ โอเค เราก็จะเอาเจ้านี่ออกไปนะฮะ หยิบดิ โอเค โอเคครับป้า ป้าค่อนข้างดีเลย โห ป้านี่ร้อนแรงเนี่ย สีแดงเต็มจอเลย ติดเลยอีก ตรงนี้จะมีปืนลูก เดี๋ยวนะ อุ้ย เดี๋ยวกว้างกับมึงไหมเนี่ย อืม เล็งหัวเน้นๆหนึ่ง หัวตรงไหนวะ ไม่โดนอีก โอ้ อืม เข้าหน้านะฮะ เดี๋ยวสิ อ๋อ อะไรสิ อยู่ดีวิ่งไปไอ้นี่เฉย เอ้า เดี๋ยวป้าตาย โอ้มึงฟาดแบบไม่เกรงใจป้าเลย อืม คลิกซ้ายคือเก็บของด้วยวะ อย่าไปยุ่งกับป้า เดี๋ยวป้าตาย แม่ ผมว่าน่าจะเป็นเฮิร์บนะครับ เฮ้ย เปลี่ยนแนบ โอเค ให้ เรียบร้อย เป็นคน ยกแป๊บ นี่จะเป็นลูกซองแบบ เรียกว่าไงวะ เซมิ ออโต้ ไหน แท็บ คือมันเป็นลูกซองที่จะเบากว่าเดิมนะฮะ แต่ว่ายิงรัวได้ โอเค ยก ยกทรง ทุย อึส ตึม จังหวะนี้รู้สึก
They're here. Be careful.
เราสเตลได้นะฮะ
Right.
เขาบอกว่าให้เราระวังไว้ มันแถวนี้นั่นไง หนึ่งตัว โอเค ยังไม่ได้ยิน ไม่แน่ใจว่าเราสเตลตัวใหญ่ได้ไหม ผมจำไม่ได้แล้ว ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ แถวนี้มีอะไรไหม โอ้แค่ตรงนั้นมีหมานะ โอ้แม่งรีบลุกเลยอะ งั้นเอาไอ้นี่ก่อนแล้วกัน อืม อือ อยู่ไหนวะ โอเคฮะ คราวนี้มีสองตัว เราเฮ้ย ขวดเปล่า เฮ้ย อาจจะล่อมันได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิ เดี๋ยว มันรู้เรื่องแน่วะ รู้ได้ไงวะฮะ ถ้ารู้ก็ช่วยไม่ได้ อือหือ อุ้ยจะ อุ้ยก็เต็มเต็มฮะแถม วิ่งแป๊บ เลือดนี่ไหลเป็นโลหิตเลย โอเคครับคาดว่าแม่งน่าจะตายสนิท จังหวะนี้ดัน ดวน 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 มี herb อีกไหมฮะ เดี๋ยวนะ ไม่มีแล้วอะไม่มีอะไร เหลือแล้ว โอเคครับเลือดหยุดไหลแล้ว stop bleeding แต่ก็อยู่ในขั้นปางตายจริงๆเลย โอเคครับ แค่นี้มันก็เข้ามาไม่ได้แล้วบ๊ายบายไอ้นางโง่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยี่มันเข้ามาได้เว้ย เวลาทำไมยืนนิ่งกับลูก ฟาดแม่ง อืมเสียบ ไม่ตาย ไหว ระยะเราฟาดสั้นกว่า แน่นิ่งเลยฮะ แอะ จะตายจะตาย สองนัดสุดท้าย อย่าอย่าอย่ายุ่ง เฮ้ย เฮ้ย
It's that girl.
นั่นเด็กคนหญิงคนนั้นหืมกูตุ้ยนึกว่าเห็นผี
Yeah, we saw her in the prison.
ใช่ ที่เราเห็นเธอ ใน
Are you okay?
She has a bracelet.
คุกนี่ She has a barricade barricade เออเธอมีข้อมือ
You think she's part of the experiment?
การอะไรข้อมือกัน เธอก็เป็นส่วนหนึ่งของการทดลองอะเนี่ย
The Overseer is trying to scare little kids too?
ถ้า Overseer พยายามจะ ทำให้เด็กคนนั้นกลัว
Then that is seriously messed up.
ด้วย นี่มันก็บ้าจะชัดแล้ว นะฮะ หาย เดี๋ยวๆจำได้ว่าแถวนี้คือ อะไรที่ไม่สมควร <laughs> ไม่สมควรอย่างยิ่งนะฮะได้ข่าว ไม่มีอะไรจริงดิเออนี่ไง อ้าวป้าแคด่วนนะ ของดีไม่ควรพลาด โอเคล็อกจากอีกฝั่ง ถ้าเราลงไปเนี่ยเราอาจจะเจอเอ้ยเดี๋ยว เราอาจจะเจออ่ะรอนี่
Wait.
Okay.
นะครับเราจะเจอตัว Boomer Bomb Boomer Bite Boomer ตัวอะไรนี่แหละ อยู่ไหนครับ ข้างล่างอาจจะมีเล็กน้อยนะให้ใช้ไฟฉายส่องดูว่า จะเจออะไรไหมนั่นไง โอเค เสร็จแล้วเราก็กลับขึ้นไปข้างบน โอเคไม่ตาม ได้กินเฮอร์ไปกันนะฮะ เฮ้ยตัวอะไรวะ อะไรก็ได้ อย่า อย่าบึ้มใกล้ๆกู เดี๋ยว วิ่งติดกล่อง ให้ตายสิ เฮ้ย เสียง คือบางทีก็สงสัยมันรู้ได้ไงว่ากูอยู่นี่วะ อุ้ย ยังโดน อืม ผมนี่หนีแทบไม่ทัน ลืมไปว่าลูกซองนี้แม่งเบาเอา อืม ตายใช่ไหม ตายสนิทเลยนะ สนิทเลยนะ เดี๋ยวรอเลือดหายหยุดก่อน จังหวะนั้นเราก็โอเคครับ เรียกว่าปลอดภัยที่จะลงไปข้างล่างแล้ว นะฮะ เดี๋ยวป้าเลือดหยุดเมื่อไหร่ ถ้าหยุดแล้วเดี๋ยวค่อยจัดการว่าไงที โอเค ดูเหมือนจะหยุดแล้วนะฮะ เป็นวิธีที่ค่อนข้าง สองนัดก็เอา อันนี้แรงกว่านะผม คาดว่าตัวเองคงใช้อันนี้มากกว่า โอเค พับสู้ ถึงไว้ โอ้โห เรียกว่าหลุดไปแล้ว แต่ยังได้อยู่ อ่า ในวงพอดีครับ หายากอะเนี่ยในวง โอเค เช็คกัน Ammo Cast มันคืออะไรเว้ย คืออะไรเว้ย ทำไมไม่บอกเราเว้ย ว่ามันคืออะไรเว้ย เดี๋ยวผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง โอเคฮะ เรื่องแหลกนี่อยู่ใน อาการที่พอใช้ ทำไมเพลงยังอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย หัวแตกก่อนนะฮะ ไวไวพวกนี้ไวมาก พูดเลย อะไรกัน บวมเป่งเป่งแล้ว เป่งแล้ว พร้อมจะแตกแล้ว อืม เกือบมานะครับ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว
Follow me! Yeah, right!
คือจริงๆ บางทีตะโกนแบบนี้นี่ไม่บอกให้เขารู้เลยว่าอยู่ไหน โอเค เก็บแอลกอฮอล์มานะฮะ วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันเก้า The Last Mock Move Up ไอ้ม็อกกลุ่มสุดท้ายเนี่ยก็ได้พาเราไป ในสิ่งที่ใกล้เคียงกับคำว่าทดสอบที่แท้จริงนะฮะ เป็นเวลา สิบเอ็ด ครั้งที่ เราที่เซ็นเซอร์ใน barricade เราแบบเรียกไง มีปฏิกิริยา then subject the extreme emotional state ก็ คือในตอนนั้นแสดงว่าเกิดหลายอารมณ์ขึ้นกับตัว ทดลองนะครับ ผลลัพธ์ก็คือตายไปสามเดลิมันเองเหลืออีกแปดนะ ที่ เออ ยังพอใช้ได้ บอกว่าหรือเราก็กำจัดทิ้ง หรือกลายพันธุ์เนี่ย mutated the tail and การเออ overcoming the fear นะ สุดท้ายก็จบลงว่า เออ ทำให้พวกนี้สามารถกลัวได้เนี่ย คือถ้าผมต้องมาเจออะไรแบบนี้กูก็กลัวเหมือนกันวะ โอเคฮะ บางทีก็ไม่เข้าใจว่าแหลกทำไม โอเคฮะ เครื่องไม่ไหวแล้วก็เงี้ย ไป เอ้ย วิ่งติด เอานึกว่าเป็นโต๊ะคราฟโถ่เอ้ย โอเค อันนี้ให้ ชื่อนาตาเลีย นาตาเลียนะฮะ ไม่ใช่เอมิลี่ กูนี่เรียกเอมิลี่แบบจนชินปาก เอมิลี่คือใครยังไม่รู้เลย โอ้เลือด โอเค เปิดไว้ก่อน อ๋อ ตรงนี้นะฮะ จะให้เรา
Stay there. Roger.
จะให้เราเปิดปิดนะ ซึ่งผมก็ลองไป survey มาดูแล้วว่าข้างในไม่ไม่ได้มีอะไร โอเค ก็ดัน คลิก แล้วก็ให้ เมล่าเข้าไป ดันของปิดให้ทัน ให้ทันลูก ไม่ทันจ้า ไม่ทันกดใหม่ โอเค ไม่ยากนะฮะ อัพเซอร์ไม่ยาก ไม่ยาก ไม่ยาก คือผมผ่านมานิดเดียว เพราะว่าตอนเล่นเนี่ยมีปัญหาเรื่อง เรื่องไง ปัญหาเรื่องตัวคอมนี่แหละ คอมกูแม่งกากลงเรื่อยๆ เดี๋ยวจะอัพคอมนะครับ โอเค นะฮะ ฮึบ What the fuck โอ้โหอัดหน้า ดีออก เฮ้อ แม่งอัดหน้าไม่พอนี่แม่งมองไม่เห็นอีกนะฮะ โอเคอะไม่ยากเราก็ย้ายฝั่งเนี่ยจะได้มองเห็น มันก็ไม่มีอะไรเปื้อนหน้าปะวะ เก็บไปก่อนก็ได้ มีอะไรไหมมีอะไรไหม จะเก็บไว้ก่อนนะฮะ นี่ก็จะตกไปห้องชั้นล่าง ผมไม่แนะนำให้ตกเด็ดขาด <laughs> เรื่องแบบนี้ไม่ควรแนะนำเนี่ย โอเค ให้ป้าไป ป้าหน้าหาย หาย หายตรงไหนวะ เข้าประตูครับ แอด อื้อหือ หน้าเข้าเหลือเกิน ตอนนี้นะฮะ สิ่งที่ต้องการอย่างแรกเลยคือ herb มีเท่าไหร่ก็มีไม่พอจริงๆ เฮ้ย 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 เด็กนั่นเข้าห้องไปแล้ว รู้สึกตรงนี้ไม่มีอะไรมั้ง เก็บ herb แบบสบายใจ เอาเต็ม เฮ้ย herb เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟาดหัวแตกฮะ เราเป็นอันจบกัน โอเค แล้วก็มาใส่ของไมล่าแทนก็ได้ ดูฮะว่าเราจะ แอลกอฮอล์ combine กับผ้าก๊อซ ได้เลยนะ ก็ไม่เกี่ยวนี่ โอเค แล้วก็ combine ไป นะฮะ มันมีอะไรนะที่ตะกี้ผมได้ เอา เดี๋ยวตะกี้ผมได้อะไรสักอย่างไม่ใช่เหรอวะ คอมไบเลยแม่งหายไปไหน โอเคฮะ เพื่อป้องกันเรื่องภาพเป็นอย่างนี้เนี่ย ก็จะใช้ตัวมอยล่าไปก่อน <laughs> โอ้ย ทึ่งในความกากของตัวเอง เฮ้ย เจอโต๊ะเครื่องแป้งแล้ว กัน power เฮ้ย ของดีนี่ อันนี้ไว้ ทำเป็นระเบิดนะฮะ อ่า บอม ที่นี่ที่ไหนเอ่ย รู้แค่ว่าเราจะให้ป้าแคร์มานะฮะ ได้เวลาใส่ของ เรามีอะไรมาบ้าง ไม่ ไม่มีเลยเหรอ เดี๋ยวสิ ไม่มีจริงหรือ ไม่มีก็ไม่มีวะ โอเคฮะ เราก็จะ เปลี่ยนตัว นี่กูเล่นมานานแค่ไหนเลยครับ ขออนุญาตแป๊บนะครับ อืม โอเค เรียบร้อย
Where'd she run off to?
ทำไมเธอต้องหนีเราด้วย ทำไม ทำไมต้องถามกูด้วย อ้าว ที่ที่ไหนเนี่ย เอ๊ะ ใช่เด็กผู้หญิงคนเดียวกันในรูปปะ แล้วกูจะหาดิวจากไหนอะ เฮ้ย เรียกลิฟต์ด้วยเหรอ มาจริงเว้ย ถึงแล้วฮะ ถึงแล้ว เอาไงดี โอ้โห ไม่น่าเรียกกูเลยจริงๆ สวยฮะป้าแคร์สวยแข็งแม่ง โอ้ย บวกเหรอ ตีแล้วเว้ย โหป้าแคร์เลือดจะหมดแต่ใจตะเกรง <laughs> ใจยังสู้นะฮะ นี่อะไร ทับทิม ทับทิมกรอบอร่อยเชียว อ้ำ เดี๋ยวนะมองไม่เห็นนะ ไม่กล้า ไม่กล้า คืออะไร ให้อ่านด้วย เขียนด้วยภาษารัสเซียอีกแล้ว Town Resident Memo ก็คือคนที่อาศัยในเมืองนี้แบบ Memo ไว้ Thing has changed so much ทุกสิ่งเปลี่ยนไปเยอะมากตั้งแต่เธอได้เข้ามาที่นี่ Our Sabiti Sabitis ของพวกเราก็ most like completely different island now อ๋อ เกาะแห่งนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นเกาะที่แตกต่างไปโดยสิ้นเชิงแล้ว The new equipment in the mine มีอุปกรณ์ใหม่ๆที่เหมืองนะ and the job แล้วก็มีงานใหม่ด้วย Not just laborer ไม่ใช่แค่พวก laborer นี่คืออะไรวะ อันนี้ไม่แน่ใจเนี่ย but she employing people as researcher as well เธอจ้างเรียกอะไรนะบริหารงานเนี่ย เป็นผู้ว่าจ้างได้ดี ผู้คนพอๆกับที่ทำงานวิจัยได้ดีเลย There are so many employment ก็ทางนั้นก็เลยมีงานเยอะทีเดียว I can express my her deeping enough ก็คงไม่ต้องไม่มีอะไรขัดแย้งให้เธอ despite it แต่ว่า there are those who doubt her มันก็ยังมีคนที่สงสัยเธออยู่ such ingrate if you don't like it you are always free to leave the place ช่างก็มันเหมือนเป็นคำแบบว่า ถ้ามึงไม่ชอบอ่ะ มึงก็ออกจากเกาะนี้ไปสิอะไรอย่างงี้เนี่ยเฮ้ยอ้าว งัดได้ งัดได้งัดฮะ เสียเวลานานนิดนึง ผมว่าลิฟต์เนี่ยเราอาจจะจำเป็นก็ได้ คือแบบก็ถ้าไม่เปิดแล้วจะผ่านยังไง พาร์ทบล็อกนะฮะ จริงป้าแคร์ควรมาคนเก็บ ช่างแม่งเลยครับ จังหวะนี้อะไรก็เหมือนกัน อ่ะ ล็อกจากอีกฝั่ง โอเค งั้นเราไปใส่ของก่อน แล้วก็จบ part กันตรงนี้แล้วกันเนาะป้าแคร์จะไม่ไหวเลย <laughs> part หน้ามาป้าแคร์ก็จะไม่ไหวอีกแหละ Yes quick reload ใช่ไหม อันนี้อะไร quick reload ไปแล้วนะโอเค เราเอา quick reload ไปใส่อะไรดีฮะสองนี้แทนแล้วกัน โอเคครับทุกท่าน ดูเลือดด้วย ย้ายคนแล้วกัน part หน้าเจอกันใหม่ see you again จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย เย่